สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้วันนี้มีทริปเล็กๆ จะไปออกวอร์มมอเตอร์ไซค์สักหน่อยหนึ่ง มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ขี่นานแล้ว วันนี้มาตามหา buddy อีกหนึ่งคัน ที่หมายยังไม่ทราบนะครับ ว่าจะไปที่ไหน โอ้ มืดมืด อนุรักษ์เอาตรงไหน
ตันตันอย่างนี้ก่อน บลูเบอร์รี่เนี่ย
เอออ่า
บลูเบอร์รี่นะครับ ปั่น
บลูเบอรี่หนึ่ง แล้วอะไรอีก พายไก่ชิ้นหนึ่ง
รอประมาณ อ๋อพายไก่มดนะครับ
แหละ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีอย่างเป็นทางการ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ชยานารีสอร์ทใช่ไหมโรงแรม โรงแรมและรีสอร์ทเขาเขียนว่าอย่างนี้นะ เดี๋ยวไปดูป้ายอีกทีหนึ่งเป็นชยานารีสอร์ท อ่าตรงนี้อยู่ในส่วนของน่าจะเป็นร้านกาแฟที่ซ่อนอยู่ในกลาง ป่า ลึกๆสักนิดนึงใช้เส้นทางแม่จันแม่สลองนะครับมาประมาณ สิบกว่าโลอยู่ที่บ้านป่าเมี่ยง ซ้ายมือก็จะถึงทางเข้า ผมก็เพิ่งเคยมานะครับวันนี้คุณอนุรักษ์เพื่อนผม เขาพามานะครับ สองลำมาขี่วอร์มเครื่องสักนิดหนึ่ง สำหรับอาหารก็ไม่ได้สั่งอะไรมาขี่รถเล่นได้บลูเบอร์รี่ปั่นแก้วหนึ่งกับ กีวี ไม่ใช่กีวีขัดรองเท้านะเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกัน สำหรับน้ำกีวีก็ถือว่าเปรี้ยวมากนะครับรสชาติก็ ถือว่า มาตรฐาน สำหรับร้านทั่วไป มีข้อตำหนินิดนึงหลอดงอไม่ได้นี่นี่เป็นข้อใส่ใจเล็กๆน้อยๆนะสำหรับร้านค้า ห่างจากบ้านผมก็ประมาณ สามสิบ น่าจะประมาณสี่สิบโลได้นะสี่สิบ นอกนั้นผมก็เก็บบรรยากาศโดยทั่วๆไปให้ดู สำหรับในโซนส่วนของโรงแรมกับไอ้ ที่พักนี่ก็น่าจะอยู่ เลยจากโซนร้านกาแฟไปข้างในนะครับ ที่ผมจอดมอไซค์ไว้เมื่อตะกี้อ่ะ ก็คงจะรีวิวเฉพาะร้านกาแฟ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวก็คงขี่มอไซค์กลับเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่สิบห้านาฬิกาเฮ้ยสิบห้านาฬิกาอะไรสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วเนี่ยเย็นแล้วพระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน นะครับ เป็นทริปขี่มอเตอร์ไซค์สั้นๆนะครับ ไม่ได้เน้นอะไรเยอะแยะ เมื่อกี้สอบสอบถามแล้วในส่วนของร้านกาแฟเขาบอกปิด สิบแปดสามสิบ นะครับโดยประมาณ เห็นในส่วนของฟอนต์แต่ไม่ได้เข้าไปดู โอ้ดูลำน้ำลำน้ำน้ำน้ำข้างหลังขุ่นเลย
ไปเติมลมยางยาง